สวัสดีครับทุกคนนะฮะและตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของ 99 คืนในป่านะฮะและเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่พี่เนี่ยพา FC เล่นนั่นเองทุกคน ตัวเกมจะสนุกมันฮาสักแค่ไหนนะฮะไปรับชมพร้อมกันได้เลยทุกคนลุยครับไป มาแล้วฮะทุกคนก็เป็นเกมที่เล่นกับ FC นะครับครบ 5 คนแล้วครับพี่ <laughs> ครบ 5 คนแล้วก็ลุยเดี๋ยวว่าน้องรออะไรล่ะครับพี่ใช่ไหมล่ะ อ่ะเข้าเกมมาแล้วทุกคนนะฮะก็ออกลุยกันเลย let's go ยิงยาวฮะจังหวะนี้ตัดต้นไม้คนละต้น2ต้นทุกคน น้องอีกคนนึงไอ้เจ้าเบคอนยืนแหลกอยู่หรือเปล่า พี่ว่าน่าจะแหลกนะจังหวะนี้อ่ะก็เดี๋ยวจะคงมาหวังว่าจะไม่หลุดนะถ้าหลุดแล้วเองเข้ามาเองตุยนี่เรียบร้อยเลยนะ อ่ะฮะ ไปทุกคน ตัดไม้แยกไม้นะครับเอาเข้าเครื่องบดเอาเข้ากองฟืนกองไฟก็ว่าโอ้โห ไอ้น้อง เอ็งตั้งแผนที่ได้เกะกะมากเลยไอ้น้องอ่ะทุกคนออกฟาร์มแล้วครับจังหวะนี้หูยเจอ ลูกปืนนะฮะ วิ่งกันต่อวิ่งกันต่อโอ้โหลูกปืนว่ะ มีแต่ลูกปืนปืนสั้นนะฮะ 2-3 ซองอ่ะ โอเค bandage นะฮะเราได้ bandage มาแล้ว1ชิ้น <laughs> ถังน้ำมันเก็บมา เก็บมาฮะโอเคตอนนี้กองไฟของเราเลเวล3เป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชม ไปครับ วิ่งกันต่อฟาร์มกันต่อแบบไม่หยุดยั้งฟาร์มกันแบบบ้าคลั่ง5คนเอาให้เร็วเอาให้ไว เราได้ตัวปืนมาแล้วท่านผู้ชม ไปครับ ออกจากธนาคาร วิ่งไปวิ่งมาก็เข้าสู่วันที่3นะฮะ โอ้โหมีคนตุยแล้ว1โอ้ย bandage อุ้ย2 bandage ที่หามาสงสัยจะไม่ได้ใช้เองนะฮะจังหวะนี้ <laughs> เนี่ยไอ้น้องคนนี้น่าจะแหลกนะพี่ว่าเพราะว่าตอนเข้าเกมมาก็ยืนนิ่งอยู่พักใหญ่นะครับ นี่คือถังน้ำมันที่เราหามาได้มีเนื้อด้วยมีเค้กอีก3ก้อนนะฮะ ก็เก็บมาน้องๆเขาต้องได้กินได้ใช้อยู่แล้วนะครับจังหวะนี้อ่ะ วางไป ทำการชุบชีวิตก่อนครับ โอเคน้องเขาฟื้นขึ้นมาแล้วไปโอ้ตรงนู้นอีก1ศพ <laughs> กูจะรู้อ่ะเฮ้ย พี่สันนิษฐานว่าอยู่ข้างในแน่นอนมีหมาไหมนั่นไงทุกคน โดนไอโบกัดตุยฮะโอ้โหหลักฐานคาตาชัดเจนขนาดนี้แล้วของเต็มด้วยนะ <laughs> เอาของมาเต็มเลย ชุบน้องเขาหน่อยนะครับแบนเนตที่เราเก็บมาหมดแล้ว ออกฟาร์มใหม่ทุกคนออกฟาร์มใหม่เฮ้ยทำเด็กคนที่3เก็บ bandage ก่อน ฮะถุงยักษ์แต่ว่าเรามีแล้วนะ เดี๋ยวต้องแบกไปให้น้องๆเผื่อน้องๆคนไหนยังไม่มีนะครับ เก็บเหรียญมาให้หมดเพราะเราต้องใช้แต่งบ้าน เอ้ยนั่นไงเอ้ยหมีติดประตูน้องมันมายิงตูดหมี <laughs> น้องมันมายิงตูดหมีอยู่ <laughs> อ่ะ โอเคไปเอาถุงไปเฮ้ยเฮ้ยอย่าดันเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ มันดันเขามาเลยไอ้น้องคนนี้อ่ะถุงยักษ์ โอเค ไปครับ ไปกันต่อเรา มันเหลือหมีคนนึงกว่าทำเด็กคนที่3เนี่ยเฮ้ย โอเคช่วยกันฮะช่วยกันคนละทีสองที ลุยกล่องแดงต้องเป็นของพี่กล่องแดงต้องเป็นของพี่โอ้โห เป็กกล่องธรรมดานะกล่องรีเจนอ่ะกับดักก็เก็บมาฮะหลบหน่อยน้อง <laughs> เบียดแม่งเลย เนี่ยฮะเข้าสู่วันที่8พี่ก็ ลงมาที่หลุมลึกนะฮะของ ไบโอมภูเขาไฟเพื่อที่จะมาหาเปลือกแมงป่องทุกคน จะไม่เอาไอ้นี่ไงจะเอาไปทำหมวกนะฮะได้มา2ชิ้นแล้วกระเป๋าเราเต็มด้วย อ่ะเปิดกล่องก่อนแล้วกันจังหวะนี้ กับดักนะฮะ bandage ตอนนี้มี bandage 2ชิ้น แยกๆเอาไว้ก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บนะ โอเคเราไปกันต่อฮะ คืนวันที่8ทุกคนก็กองไฟเราเกือบจะเลเวล6แล้วนะฮะเด็กก็ช่วยมาแล้ว3คน ขาดคนสุดท้ายทุกคนลัทธิบุกลัทธิบุก ช่วยน้องเขาหน่อยดิ ช่วยน้องเขาหน่อย มาคืนนี้เป็นคืนแรกน่าจะชิวๆสิวๆนะครับ ไม่น่าจะมีใครตุยนะถ้ามีคนตุยพี่ว่าจะ ปล่อยให้นอนแอ้งแม้งอยู่สักคืน2คืนนะแล้วค่อยชุบนะฮะชุบเร็วเกินไปเดี๋ยวน้องมันจะได้ใจอะไรประมาณนั้น เหลือประมาณอีก1นาทีนะครับสำหรับตัว Stronghold เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปเคลียร์ Stronghold นะเราเล่น5คน ลัทธิเยอะมากแน่นอนนะฮะไป ฝาโอ้ยกล่องแดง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 เอ้ยไอ้โบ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 มึงไม่เกี่ยวเดี๋ยวนี้ก่อนนี้ก่อน เฮ้ย โอ้เกือบตายเพราะไอ้โบทุกคน โอ้ถ้าสมมติว่าเราตายเพราะไอ้โบนะครับน้องเขาก็ต้องมาชุบพี่นะฮะเผลอๆมันจะต้องเปิดกล่องแดงก่อนแล้วค่อยชุบพี่ด้วยจังหวะนี้ <laughs> ดีที่เราไม่ตุยนะถ้าเราตุยที่เราเสียอดเปิดกล่องแดง โอ้โหเรียบร้อยโลอ่ะเก็บมาก่อนครับ <laughs> เข้าไปเอาเคียวก่อนแล้วกันทุกคนตอนนี้นะฮะวันที่19ดูดิว่าเราจะได้เคียวหรือเปล่า แต่พี่ว่าน่าจะเป็นเคียวนะ เดี๋ยวจัดการไอโบตัวนี้ก่อน เคียวแน่นอนพี่ว่าเคียวแน่นอนเพราะว่าเปิดมาหลายรอบแล้วเคียวออกบ่อยมากนะ เคียวปะ โอเคเป็นเคียวทุกคน นี่แหละสิ่งที่คุณคู่ควร แวมไพร์กับเคียวของเขา นี่ฮะพอเราได้เคียวมาเอ้ยไอโบเราก็มาบุก stronghold อย่างไวทุกคนและนี่คือพวกลัทธิใน stronghold เมื่อเราเล่น5คนแต่เราก็บ่ยันเฮ้ยดีไงหัวตุ๊บหัวตับคนละทีสองทีฮะดูดเลือดแบบจวบจาบจวบจาบเห็นอะไรไหม มันมีแกะ bug อยู่ใน stronghold เว้ยทุกคนเห็นปะ นั่นน่ะแกะมันบั๊กนะเห็นไหม น่ะมันบั๊กแล้วทุกคน มันวิ่งไถจากข้างนอกแล้วมันทะลุเข้ามาไง ดีมันไม่วิ่งพุ่งมาชนเรานะไม่งั้นแย่แน่นอน อ่ะเข้าสู่ชั้นที่2ครับดูดเลือดแบบจวบจาบจวบจาบเป็นไง อมตะไหมล่ะ จะบอกว่าอมตะไหมล่ะ คำนี้บอกเลยว่าไม่เกินจริงเอาลุยครับลุยโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าดูดเลือดแบบจวบจาบโบ๊ะบ้าไปทุกคน เวฟสุดท้ายฮะตอนนี้เดี๋ยวจัดการในพวกนี้เสร็จก็เรียกน้องเข้ามาเปิดกล่องนะฮะอ่ะ มาเปิดกล่องไอ้น้องทั้งหลายทุกคนพี่เรียกมาเปิดกล่องละเดี๋ยวขอเปิดกล่องแดงก่อนละกันตอนนี้พี่หิวด้วยอ่ะ รีบเปิดกล่องให้เสร็จ โอ้โหเป็นคูใน อยากได้เกาะแดงอ่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนได้เกาะแดงมาเราจะถึกนะแล้วก็บวกกับหมวกที่เราไปทำมานะฮะเฟี้ยวเลยประมาณนี้โอ้โห ออกมาก็เห็นศพอยู่ในทั้งเหล็กเลยว่ะผู้ชมเดี๋ยวใครมันตุยอยู่ในทั้งเหล็กวะ เดี๋ยวขอกินเนื้อก่อนนะเดี๋ยวเราจะกลับไม่ถึงฐานได้จังหวะนี้เนื้อดงเนื้อดิบเก็บเข้าไป เก็บเอ้ยนี่ไง ใครวะมองไม่ทันเบคอนนะมันก็เบคอนผู้หญิงกับผู้ชายอะนะ <laughs> ไม่รู้ใครเมื่อกี้เข้ามาแล้วเขาชุบกันเสร็จพอดีนะฮะเราก็ผันตัวมาเป็นพ่อครัวเลยจังหวะนี้สร้างครัวก่อนเลยทุกคนเอาวางตึมวางตั้มลงไปฮะ ใช้ต้นไม้เป็นประโยชน์แล้วก็เอาหม้อข้าวก่อนเอาหม้อข้าวเดี๋ยวพี่ชายหม้อข้าวหม้อข้าวมาวางต่อครับจังหวะนี้ วางใส่ลงไปครับพร้อมครับจังหวะนี้พร้อมทำกินฮะเอาแปลงแครอทมาวางเลยไอ้น้อง โอเค ตอนนี้นะฮะเข้าวันที่33ไปแล้วใส่เสื้อเหล็กพร้อมรบทุกคนเข้ามาที่โบสถ์ฮะเดี๋ยวขออนุญาตหาถุงก่อนถุงลาวาอยู่ไหนเนาะ วะเขาว่าอะไรรู้ไหมทำไมถึงมาหาถุงลาวา เล่นกันหลายคนนะฮะให้พี่ไปแย่งน้องๆกินเนี่ยเดี๋ยวอาหารในฐานไม่พอกินทุกคนเลยต้องมาหาถุงลาวาส่วนตัวนะครับ <laughs> เวลาไปบู๊ข้างนอกฐานเนี่ยสับใครจะได้ใส่ถุงนะฮะแล้วก็เอาออกมากินได้เลยนะ เปิดออกมามันจะเป็นอะไร โอ้โหดาบไฟขอผ่านเลยจังหวะนี้ ถ้าถุงลาวาไม่อยู่ตรงนี้นะครับมันก็ต้องอยู่ตรงนี้นะฮะจังหวะนี้มันจะมีอยู่2จุดนะทุกคนใครที่เข้าโบสถ์ไปแล้วนะครับไม่ได้ถุงลาวาเปิดกล่องเราได้แบบพี่เมื่อกี้นะครับเราก็ต้องมาจุดนี้นะครับจุดที่เขาเนี่ยทำการคราฟกระสุนด้วยน้ำมันนั่นเองทุกคนหรือว่าจุดคราฟกระสุนนะฮะ พี่ว่ากล่องเนี้ยมันต้องเป็นถุงลาวาแล้วแหละถ้าไม่ใช่ถุงลาวาก็ไม่ใช่แล้วหากันไม่เจอเห็นไหม ถุงลาวามันอยู่ตรงนี้จริงๆฮะทุกคนโอเคนะ หลังจากนั้นนะฮะก็เอาพวกลัทธิเนี่ยมาบูชายันนะครับเพื่อที่จะหา เจมแดงทุกคนไปเรียกราชาลัทธินั่นเองนะฮะตอนนี้เราได้เจมแดงมา3ชิ้นละเดี๋ยวต้องไปหาศพ มาเพิ่มนะฮะหาศพมาบูชายันเพิ่ม ศพแค่นี้ไม่พอเขาบอกว่าเอามาอีกเอามาอีก เอา ได้มาอีก3ตัวนะฮะ <laughs> 3ตัว ไปลุยกันต่อฮะได้นี้อีก4ตัว สับให้เละสับให้เละ สับให้เละ ไปทุกคนได้มาอีก4ตัวครับไปเอาไปบูชายันให้หมดจังหวะนี้เฮ้ยโอ้โห มืดพอดีทุกคน ไอ้แกะมันก็มาพอดี มันลงมาได้ปะวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย โอ้ เป็นศพฮะ มันไถลงมาเฉยหลบไม่ทันคิดว่ามันจะติดอยู่ตรงไอ้นี่ไงไอ้ตรงระเบียง เราประมาทไปหน่อยนะครับโดนแกะชนตกลาวาตุย เดี๋ยวรอน้องเขามาชุบ หลังจากนั้นนะฮะเมื่อน้องเขามาชุบแล้วนะครับพี่ก็ทำการบูชายัน ได้เจมมาครบนะฮะก็ทำการเรียกราชาลัทธิมาสอยเลยจังหวะนี้ มาฮะ ใช้เคียวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีระเบิดไฟนี่หว่าระเบิดลาวาปะ เรามีระเบิดลาวาทุกคนปาลงพื้นไปก่อนนะฮะ เพิ่ม burst damage ไป จุกออกไปเลยนะฮะฟันไปเลยจังหวะนี้สึบสับสึบสับ มันลดปะวะ มันลดนะแต่ว่ามันลดน้อยมากทุกคน ไอตัวนี้มันทนไฟหรือเปล่า <laughs> มันทนไฟหรือเปล่า อ่ะเราได้ข่าวมาแล้วฮะเดี๋ยวเราต้องไปทำหมวกทุกคนอยากหล่ออยากเท่ก็ต้องไปทำหมวกใส่อะนะน้องๆเดี๋ยวผลิต bandage ก่อนเลย <laughs> รู้สึกว่า เด็กๆแม่งเดี้ยงกันอีกแล้วนะฮะทุกคนมันด้องกันอีกแล้วน้องๆอ่ะครับ bandage มานะฮะแล้วก็ ครับหมวกครับ อย่างที่บอกอยากหล่ออยากเท่เราต้องครับหมวกใส่อยากถึกอยากทนเราต้องครับหมวกใส่ <laughs> โอเคบายหมด นี่ฮะหมวกโอ้ได้มาแล้วทุกคน ต่อไปก็เป็นค้อนนะฮะตัวค้อนอ่ะ ใส่ไม้ไป5ท่อนนะฮะใส่เหล็กไปอีก1ชิ้น2ชิ้นนะฮะเหล็ก tier 2 tier 1ใส่เข้าไป โบไม่เกี่ยวโบเสนอหน้านะโบมึงเนี่ยทุกงานเลยอ่ะโบ ฟ้าก็ผ่าจังเลยจังหวะนี้ ยิ่งเล่นกันหลายคนนะฮะฝนตกเนี่ยพี่บอกเลยโอ้โห3ศพ พี่บอกเลยว่าฟ้าแม่งผ่าเดือดมากทุกคน เล่นกันหลายคนฟ้ายิ่งแรงนะครับระวังกันด้วยเนี่ย2ศพอยู่ตรงนี้ ไอ้น้องคนนี้อีกเอ้ยเดี๋ยวมี ไอ้น้องคนนี้อีกแล้วนะฮะไอ้น้องใส่หมวกเนี่ยพี่จำได้อะพี่ชุบโอ้เฮ้ยเดี๋ยวโดนฟ้าผ่า อ๋อมาดิสู้ว่ะสู้ว่ะแม่งสู้ชีวิตว่ะ เดี๋ยว ทำสุกให้หมดก่อนนะฮะเผื่อน้องเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาหิวนะฮะเขาจะได้มาซอยทุกคนเนี่ยไอ้น้องคนเนี้ย3 รอบแล้วนะไอ้น้องใส่หมวกเนี่ย แล้วก็ไอ้น้องผู้หญิงคนนี้นะฮะนี่เบคอนคนนี้ก็หลายรอบอยู่เหมือนกันนะ ขยันตุยอ่ะพี่รู้สึกเหนื่อยล้า <laughs> เฮ้ยพวกเอง save save กันหน่อยฮัลโหล ไป อ๋อจะตุยอีกไหมเนี่ยฮัลโหลเฮ้ยพึ่งนี่อ๋อเขาจะเดินมาเก็บของนี่ไงมี bandage อยู่2ชิ้นทุกคน มี bandage อ๋อนี่ไง bandage 2ชิ้นนะครับกล่องปฐมพยาบาลชุดใหญ่1ชิ้นกับผ้าพันแผลธรรมดา1ชิ้นนะ อ่ะไอ้น้องคนนี้ฮะ โอ้โหเรียบร้อย เนี่ยส่วนมากจะโดนหมีตบตุยพี่มองว่านะโดนหมีตบตุยกันซะส่วนใหญ่วิ่งหนีหมีกันไม่ทันใช่ไหมไอคนที่เล่นกับพี่นะฮะถ้าเจอคลิปนี้แล้วลองคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะพวกเองตายเพราะอะไรนะพี่สันนิษฐานเลยพวกเองโดนหมีตบตุยแน่นอนนะเนี่ยเห็นไหมอ๋อนี่เด็กคนที่4ก็อยู่กับเขาด้วยนะครับ bandage พี่ไม่มีอะเด็กโอ้โห2ศพ โอ้โหเป็นท่อ เฮ้ย ไอ้น้องคนนี้อีกแล้วเหรอพี่เพิ่งชุบเขามาเองไม่ใช่เหรอน้อง โอ้โหเองก็ตุยบ่อยเกินน้องโอ้โหเองไม่สงสารพี่เลยอะน้องนะน้องนะน้องนะ อ่ะ วันที่65ครับเรายังทำการชุบใครไม่ได้ตอนนี้ทุกคน bandage ไม่พอ <laughs> bandage ไม่เหลือโอ้โหจะทำยังไงอะพี่ชาย เก็บอาหารก่อนทำอาหารอัตโนมัติก่อนตอนนี้ คิดอะไรไม่ออกนะฮะ bandage เราก็เพิ่งจะไป craft มา ยิ่งไป craft เยอะนะครับมันยิ่งใช้ของเยอะนะจากตอนแรกมันใช้หนังหมา2เท้ากระต่าย2ใช่ไหม พอ craft ต่อไปรู้สึกว่ามันจะใช้ทรัพยากรเยอะขึ้นนะทุกคนนั่นไงมาอีกหนึ่งศพ <laughs> โอ้ my god นี่ไงถือว่าเองโชคดีนะครับ ตอนนี้คือพี่ออกมาเปิดกล่องหา bandage เลยอ่ะทุกคน2กล่องพอดี พวกเองโชคดีแล้ว เนี่ยทุกคนพี่หา bandage ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่60กว่านะครับตอนเนี้ย วันที่155คิดดูพี่ออกหาแบบนานแค่ไหนอ่ะ เนี่ยดูดิเพิ่งจะได้ชุบอ่ะ โอ้โห อย่างตึงอะครับเกมเนี้ยครับบอกเลยครับน้องๆครับ ไป วันที่155ทำอะไรไม่ถูกอะตอนนี้นะ น้องบอกว่าเกมนี้ไม่สร้างฐานหรอครับโอ้โห ถามกันมาได้ไม่สร้างฐานหรอครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลัทธิมันมายังไงอะ เฮ้ยมันเช้าไม่ใช่เหรอเองต้องมากลางคืนดิ มันบั๊กหรือเปล่ากดเครื่องข้ามเวลาแล้วลัทธิโผล่เว้ยทุกคน แปลกๆละเกมนั่นไงมาอีกหนึ่งศพ โอ้ my god ของแท้ ไมเกรนขึ้นฮะขอพาราสักหนึ่งกระปุกได้ไหมทุกคน <laughs> วันที่182ทุกคนอ่ะเนี่ยพี่เพิ่งจะได้มาสร้างฐานนะครับวันที่182นะเนี่ย ปกติจะสร้างฐานเสร็จแล้วใช่ไหม99คืนในป่าเนี่ยคือแบบสร้างฐานเสร็จแล้วนะ แต่ตอนนี้คือวันที่182เพิ่งได้มาวัดระยะในการสร้างอ่ะเอาดิสภาพ หนักหน่วงอ่ะบอกเลย เกมนี้นะฮะ สนุกด้วยขำด้วยหัวร้อนก็มานะ <laughs> คือแบบตายกันแบบไม่เอาทรงเลยอ่ะทุกคน นี่ครับ เนี่ยเพิ่งจะได้สร้างฐานแบบของแท้อ่ะวางๆไปวางๆไป ตอนแรกกะจะสร้างแบบใหญ่ๆนะ แต่ดูจากสภาพการแล้วเอาแค่นี้แหละพวกเองอ่ะ <laughs> พี่ไม่ไหวแล้วว่ะน้อง <laughs> อ่ะ ลื้อๆถอนๆอ่ะเอาไป วางไว้ก่อน ตึบตับตึบตับตึบตับวางไปครับเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆก็พอเนาะ อ่าฮะ ไม่สร้างฐานเหรอพี่เกมนี้แม่คำถามนี้สุดจี๊ดนะฮะ พวกเองเล่นกันแบบไม่ให้พี่ได้พักเลยอะ อะไรอีกวันเนี้ยสร้างเครื่องชุบชีวิตใหม่ครับ พี่ก็บอกไปว่าไม่ต้องสร้างนะครับเพราะว่าเครื่องชุบชีวิตมันใช้เหล็กกับใช้ไม้นะครับตอนนี้พี่สร้างฐานอยู่ เหล็กกับไม้อาจจะยังไม่พอแต่ถ้าสร้างฐานเสร็จแล้วเนี่ยค่อยสร้างก็ได้นะสำหรับเครื่องชุบชีวิตนะครับก็ อ่ะตรงนี้เป็นทางเข้าแล้วกันแล้วก็วางกับดักไปทุกคน เราไม่มีอาชีพนักวางกับดักนะครับก็ อุ๊ยมันมาแล้วมันมาบุกแล้วก็วางเท่าที่วางได้นะครับกับดักหมดเมื่อไหร่ก็ค่อยปิดฐานก็พอ นี่ฮะ พวกลัทธิก็ วิ่งเข้ามาทีละตัวสองตัววิ่งเข้ามาโดนกับดักของเราฮะตามสับเฮ้ยเข้ามาได้ไอ้น้อง โอ้โหเรามีกับดักเอาไว้ใช้งานเองไปบวกโอ้โห ปวดหัวเลยครับ ขอพาราหนึ่งกระปุกครับจังหวะนี้ครับ อ่ะ ตรงนี้เป็นจุดทำอาหารก็แล้วกันนะฮะพี่ก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในฐานให้หมดตอนนี้ ตรงนี้ก็เป็นเตียงนอนไปเดี๋ยวพี่จะสร้างกำแพงตรงนี้อีกนะครับเป็นกำแพง2ชั้นแล้วกัน แยกระหว่างในฐานกับจุดนอนแล้วกันนะฮะ วางกำแพงไม้เข้าไปด้วยเดี๋ยวค่อยๆตกแต่งไปทุกคน เรายาวๆกันอยู่แล้วเกมนี้ วางไปครับ ประมาณนี้ก่อนไม้ไม่พอว่ะ หลังจากนั้นนะฮะก็เข้าสู่วันที่236นะฮะก็จะมีคนตุยอีกแล้ว <laughs> แล้วดูกองไฟของเราดิแล้วเขาแต่งอะไรเยอะแยะไปหมดเลยวะเนี่ยเฮ้ย เอาเพื่อนมานอนเป็นเพื่อนนะฮะ I am noob ซะด้วยดิใส่แล้วไม่ noob นะฮะเสื้อตัวนี้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวแปลกๆทำไมพวกลัทธิมันเข้าฐานไม่ได้ น่าจะเป็นเพราะไอ้ของตกแต่งบ้านแน่เลยทุกคนเนี่ย ตอนแรกอ่ะที่พี่วางเนี่ยเห็นไหมพอเอาออกเนี่ยมันเริ่มวิ่งเข้ามาแล้วเห็นไหม น่าจะใช่นะไอ้พวกของตกแต่งบ้านเอาไปวางเกะกะนะ พวกลัทธิมันเลยเข้ามาไม่ได้เฮ้ยแล้วกองไฟจะดับแล้วพี่ชาย อ่ะพี่นั่งดูกองไฟดับเลยจังหวะนี้ถ้าตุยก็ตุยกันยกบ้านอ่ะทุกคน <laughs> ตุยกันยกฐานอ่ะเอาดิพี่ก็ไม่ใส่ด้วยอ่ะดับไปแล้วฮะ ไอ้น้องอะไรวะ ไอ้น้อง1412นะฮะ อ่ะดูดิพี่อยากรู้ว่าจะทำอะไรกันนะ ไอ้น้องผู้หญิงน่าจะออกเกมไปแล้วนะดูจากทรงนะฮะกวางมาแล้วทุกคนโดนตบไปหนึ่งทีนะฮะอ๋อ เออเอ้ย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 อย่าปล่อยให้ไฟดับดิพี่ชาย เอ็งปล่อยให้ไฟดับพี่ก็ไม่ช่วยด้วยจังหวะนี้พี่นั่งดูแล้วเนี่ยดูดิไอ้พวกเอ็งจะทำอะไรอะ เหลืออยู่คนเดียวอะตอนเนี้ยคือ bandage แม่งหาไม่ได้แล้วจริงๆทุกคน นะ bandage หาไม่ได้แล้วจริงๆนะฮะตอนนี้คือต้องปล่อยให้นอนแอ้งแม้งกันอยู่ตรงนั้นแล้วอะ เนี่ยฮะพวกลัทธิก็เข้ามาได้เห็นไหมพี่เอาไอ้ตัว ตกแต่งฐานออกอะน้องๆเขาเอาไปวางไว้อิเละเกะขะนะครับมันไปเฮ้ยแล้วใครอยู่ข้างนอกวะน่ะ ไม่ล่อลัทธิเข้ามาล่ะพี่ชายเองเอาตัวไปบวกทำไมล่ะพี่ชาย bandage ยิ่งไม่มีอยู่ฮัลโหล เอาตามสภาพ ไฟก็จะดับครับ <laughs> ตอนนี้คือพี่นั่งไม่เอาทรงแล้วนะ นั่งไม่เอาทรงเลยอะอยากดูว่าน้องๆจะทำยังไงพี่ไม่ไหวแล้วพี่เหนื่อย โอ้โห มาฮะตอนนี้วันที่245ทุกคนพี่ก็นะ ออกมาเปิดกล่องหา bandage เหมือนเดิมฮะ ไปชุบน้องเขาหน่อยทุกคนแล้วมืดด้วยตอนนี้ น้องเขานอนนานๆแล้วนะฮะพี่เจ้าโรบูทชุบก็ โรบูทไม่พอฮะตอนนี้ ตายกันดุเหลือเกินนะรู้สึกว่าจะถ้าเอาโรบูทชุบเนี่ยเปลืองโรบูทแน่นอน เอา ไป ออกฟาร์มกันยาวๆฮะ มันต้องมี bandage ที่เรายังหากันไม่เจอแล้วก็กล่องสักกล่องที่เราเปิดแล้วต้องได้ bandage แล้ววะจังหวะเนี้ยตอนนี้คือภารกิจนะครับออกฟาร์มหา bandage เก็บมาเหล็กเก็บมาให้หมด เดี๋ยวกวางก็วิ่งไล่หลังเรานะแต่เขาโอ้เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวใช่เหรอวะ โอ้โห เรียบร้อยทุกคน วิ่งไปวิ่งมาพลาดตกกับดักนะฮะกับดักเดียวไม่พอตกแม่งสองกับดักเลยตกไปสองหลุม โอ้โหเรียบร้อยวันที่245นะฮะมีคนตุยอยู่กลางป่า ambulance จะวิ่งมาชุบได้หรือเปล่าพี่ว่าไม่น่าจะมีใครมาชุบพี่ได้แล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้วันที่ 54น่าจะไม่มีใครกล้ามาชุบพี่แล้วเหลือไอ้น้องคนนั้นอยู่คนเดียวนะครับนั้นพี่ขออนุญาต <laughs> ออกเกมเลยแล้วกันจังหวะนี้ดูจากทรงแล้วนะฮะอ่ะก็ ประมาณนี้นะครับ พอกันทีนะฮะเกมนี้ไม่ไหวจะเคลียร์ว่ะทุกคนพี่ต้องหนีแล้ว <laughs> ไว้เจอกันทุกคนฝากกดไลค์ให้นิดนึงนะครับบาย